สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูงาน ขึ้นโครงเหล็กหลังคานะครับ เป็นหลังคา ทรงจั่วนะครับ แต่หลังคาของเราหลังนี้นะครับ เป็นหลังคาที่มุงด้วยสันไทยนะครับ เป็นลอนสเปนนะครับ พามารับชมบรรยากาศครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับของการ ทำหลังคาบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นของเรานะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ขึ้นโครงแปนะครับ ก็วัดขนาดของแปแล้วก็นำมาตัดนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นไปให้นายช่างทั้งสองคนนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ พอวัดเสร็จแล้วน้องเจนก็จะ นำเหล็กมาตัดนะครับ พอมาตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเจียนะครับ ก็จะเอาขึ้นไปให้ช่างเอี่ยวนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นโครงสร้างหลังคาของเรานะครับ บ้านหลังนี้ของเรามุงด้วยสันไทยลอนสเปนนะครับ แต่โครงสร้างก็ดูแน่นหนามั่นคงถาวร มากๆนะครับ เพราะว่า ออกแบบเป็นเหล็กกล่องนะครับ ทั้งอเสจันทันนะครับอกไก่เป็นเหล็กกล่องหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปรับชมบรรยากาศการทำงานด้านบนนะครับ แต่เรามาดูด้านล่างก่อนนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านล่างนะครับ ที่ช่างเอี่ยวก็กำลังเชื่อมแปตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ แปของเรามีขนาดอยู่ที่เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ หนา 1.2 มิลนะครับ ส่วนเหล็กตัว อาเสนะครับ ก็ใช้เหล็กกล่อง2x4นะครับ ความหนา ก็อยู่ที่ 2.3 มิลนะครับ จันทันก็เช่นเดียวกันครับ เหล็กกล่อง2x4นะครับ หนา 2.3 มิลเช่นกันนะครับ อาจจะดูเหมือนหนานะครับ แต่ก็เพื่อความคงทนและแข็งแรงนะครับ ของโครงสร้างอาคารนะครับ ก็ทำงานท่ามกลางแสงแดดนะครับ ก็จะร้อนเอามากเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านบนครับ พอขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ช่างเอี่ยวกำลังเชื่อมแปตัวบนนะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เป็น ตัว สันนะครับ เป็นตัวสันของตะเข้นะครับ ที่เราจะยิงสกรูนั้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเดินตัวนี้นะครับ แปก็จะมาชนกับเหล็กกล่องของเรานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะครับ เขาเรียกตะเข้รางนะครับ ในภาษาศัพท์ช่างนะครับ เป็นตะเข้รางนะครับ ส่วนหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตะเข้สันนะครับ ครอบตะเข้สันก็จะมาวางแล้วก็ยิงตาม เหล็กกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกตะเข้รางนะครับ นี่ตัวนี้ตะเข้สันนะครับ ตัวกลางจะเป็นเหล็ก2x4นะครับตัวด้านข้างจะเป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่ครอบของเราก็จะปิดแล้วก็ยิงสกรูได้นะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวครับก็จะยิงเหล็กกล่องนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็น ข้างของตัวสันตะเข้เพื่อที่จะมายิงครอบนะครับ นี่ก็จะเป็นจันทันนะครับที่เห็นตอนนี้คือจันทันประกบกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่สูงนะครับอาคารเรา เสาของเราก็เสาบ้านภายในตัวบ้านนะครับก็สูง3 เมตร 20นะครับ ตัวดั้งที่สูงสุดก็คือ2 เมตร 7 เซนนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็กำลังใส่นะครับ ใส่แล้วก็จะเชื่อมแน่นนะครับ เชื่อมแน่นสองข้างนะครับ ช่างเอี่ยวแล้วก็ช่างใสที่อยู่ด้านหลังนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนรอยต่อต่างๆครับเราก็จะมาโปรเทคด้วยสีกันสนิมนะครับ2รอบด้วยกันนะครับ อย่างนี้จะเป็นภาพมุมกว้างใหญ่ๆนะครับ เป็นมุมลาดของหลังคาของเรานะครับ หลังคาของเรานะครับผมออกแบบไว้ที่30องศานะครับ อันนี้จะเป็นจั่วใหญ่หน้าบ้านนะครับก็ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสันตะเข้ลงนะครับประมาณ2เมตรแล้วก็ จะมีราง ตะเข้รางน้ำนะครับลงไปนะครับ เพราะว่าด้านหน้าจะมีมุกซ้อนเข้ามานะครับ พอมีมุกซ้อนเข้ามานะครับก็จะ ใส่รางตะเข้นะครับและเป็นตะเข้รางน้ำนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำลงหน้าบ้านนะครับตอนนี้นะช่างก็กำลังเชื่อมนะครับเชื่อมแน่นนะครับ ตัว เป็นเหล็กที่จะมายึดกับครอบสันนะครับ ตอนนี้นะช่างก็กำลังเอาเหล็กนะครับมายึดเหล็กแปรนะครับ เป็นเหล็กแปรจั่วด้านหน้านะครับเป็นจั่วตัวใหญ่นะครับ เราก็จะวัดด้านบนนะครับแล้วก็ให้น้องเจนที่อยู่ด้านล่างนะครับตัดแล้วก็ส่งเหล็กขึ้นมาในการเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมต่างๆนะครับเราก็จะ ทำการเก็บสีกันสนิมตั้ง2รอบนะครับ เพื่อกันสนิมนะครับไม่ให้กินเหล็กของเรานะครับเพราะว่าเรามุงวัสดุมุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับตีฝ้าภายในเสร็จแล้วเราจะไม่สามารถที่จะเห็นแล้วนะครับว่าเหล็กเป็นสนิมหรือไม่นะครับ ก็ต้องทำให้ รัดกุมรอบคอบที่สุดนะครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับเป็นมุมจากหน้าบ้านถ่ายขึ้นไปนะครับ เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เหล็กค่อนข้างที่จะ ใหญ่แข็งแรงนะครับ เป็น ถึงแม้ว่าจะมุงสันไทยนะครับแต่ว่า ความแข็งแรงของโครงสร้างก็ต้อง มาก่อนเลยนะครับ stiffness นะครับต้องพึ่งไว้นะครับ ความแข็งแรงนะครับ การเจอแรงลมเนี่ยมันมีการเซได้ของตัวอาคารนะครับ ก็ต้องเซฟไว้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานเช้าวันนี้นะครับสำหรับทีมงานของเรานะครับ ขึ้นโครงสร้างหลังคาเหล็กนะครับ เป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ องศาในการ ระบายน้ำก็อยู่ที่ 30 องศานะครับ ที่ผมออกแบบไว้นะครับ ก็ขอฝากผลงานเช้านี้ไว้ให้ติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ